ครีมงานผิว ทาก่อนนอนตื่นมาก็สวยเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ มาแบบว่ายังเหมือนแต่งหน้าไม่เสร็จอีกแล้ว เพราะว่าวันนี้ผมจะมารีวิวครีมรองพื้นสัญชาติฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ เป็นครีมรองพื้นสัญชาติฝรั่งเศสที่ถูกและก็ดีนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ นั่นก็คือ Bourjois นะคะ อ่านดีนะคะ ไม่ใช่ Bonjour นะคะ Bourjois นะคะ Bonjour นั้นแปลว่าสวัสดีในภาษาฝรั่งเศสนะคะ แต่ว่ารองพื้นตัวนี้นะคะ เป็นรองพื้นที่ชื่อว่า Healthy Mix นะคะ ก็คือเขาจะผสมวิตามินต่างๆเอาไว้ อย่างเช่นวิตามิน C นะคะ ช่วยในเรื่องความกระจ่างใส วิตามิน E บำรุงผิวพรรณ แล้วก็วิตามิน บี ไฟว์ นะคะทำให้หน้าเราไม่หมอง แล้วก็มี hyaluronic acid นะคะ ให้ผิวเรามีความชุ่มชื้นนั่นเอง ก็คือว่ารองพื้นตัวนี้เขาเคลมว่าอยู่ได้ถึง สิบหก ชั่วโมงเลยนะคะ รองพื้นตัวนี้เนี่ยเขาจะบอกว่า เออให้ผิวที่มีความ flawless แล้วก็ fresh นะคะ ก็คือแบบว่าดูใสๆอะไรแบบนี้ ถึงหน้าเราจะร้าย แต่ว่าเราแต่งหน้าใสๆ เราใช้รองพื้นใสๆ อะไรแบบนี้นะคะ แอมจะลองให้ดูว่าการปกปิดเป็นยังไงนะคะ คือตัวนี้เป็นการปกปิดแบบ light to medium นะคะ เขาจะไม่ปกปิดหนาขนาดนั้น อย่าหวังความหนา อย่าหวังความกลบสิวมิด ถ้าคุณมีสิวเยอะๆ อะไรแบบนี้นะคะ ใช้แปรงนะคะ วันนี้ก็จะใช้หนึ่งพัม แล้วก็นี่นะคะ อันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทานะคะ ก็จะมีรอยแดง เขาเคลมว่า เออ เขาจะช่วยทำให้หน้าที่ดูอ่อนล้าเนี่ยค่ะ สดใสขึ้นนะคะ แล้วก็คือกลิ่นเนี่ยจะหอมมากๆเลย จะช่วยกลบรอยแดงนะคะ กลบรอยแดงบนผิวหน้าของเรา นี่ค่ะ เราจะได้ลุคแบบว่างานผิวนะคะ เราจะได้งานผิว ลุคแบบงานผิว เป็นแบบงานใสๆ ลุคใสๆ คนใสๆอย่างเรานะคะ นี่นะคะ เปรียบเทียบสองข้าง เห็นไหม อันนี้ก็จะเนียนขึ้นมา เขาก็จะสามารถกลบรอยแดงบนใบหน้าของแอมได้ เห็นไหมคะ กลบรอยเส้นเลือด หน้าแอมจะมีรอยเส้นเลือด แล้วก็ เอ่อ รอยแผลเป็นจากสิวบ้างอะไรบ้าง อันนี้เขาเขาก็จะกลบ โอเค แอมก็จะทาอีกข้างหนึ่ง แอมเนี่ยหยดมาอีกหนึ่งพัมแล้วนะคะ ก็รวมๆแล้วทั้งหน้าเนี่ยแอมใช้ประมาณสองพัมเท่านั้นเองนะคะ ก็จะได้ลุคแบบงานผิวจริงๆ ดูสิ ดูไม่โบ๊ะนะคะ ใสๆ ก็จะได้งานแบบใสๆ เราสามารถแต่ง เมคอัพ no makeup แบบว่าตื่นมาแล้วก็ตายแล้วหน้าเนียนแบบนี้เลยนะคะ แบบว่าจะแต่งหน้านอนไหมล่ะ โบกรองพื้นอันนี้นอนนะคะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาข้างๆแฟนนะคะ ที่เราไปตกมา แล้วก็คิดว่าหน้าเราอ่ะตื่นมาแล้วก็เนียนกริบแบบนี้เลย แต่งหน้านอนแบบนี้ เอาไหม เอาไหมล่ะ จะดูขาวเพราะว่าแอมจะต้องลง bronzer ลงอะไรไปอีกนะคะแอมจะให้ดูความเรียบเนียนของรองพื้นเท่านั้นเองนี่นะคะหน้าก็เนียนผ่องขึ้นมาเลยแล้วเดี๋ยวก็จะแต่งให้ครบทั้งหน้านะคะก็แอมได้ทำการเติมส่วนอื่นๆของใบหน้าแล้วเรียบร้อยนะคะ แอมได้ลองใช้มาเป็นประจำอยู่แล้วแหละนะคะก็อยากจะบอกว่าก็จะได้ผิวเนียน fresh ได้งานผิวงานเออใสๆนะคะไม่โบ๊ะแบบนี้นะคะแต่ว่าในเรื่องของการที่เขาเคลมว่าอยู่ สิบหก ชั่วโมงเนี่ยแอมมองว่านานเกินไปนะคะอาจจะไม่ได้อยู่นานขนาดนั้นนะคะเออ แปดถึงเก้า ชั่วโมงก็เลือนแล้วนะคะแต่ว่าโดยรวม ของรองพื้นนะคะแล้วก็ราคาแบบนี้เนี่ยแอมคิดว่าคุ้มค่านะคะในการใช้โดยเฉพาะนักศึกษานักเรียนนักศึกษา อะไรแบบนี้ต้องการแต่งหน้าเบาๆใสๆวันเบาๆที่เราไม่ได้ออกงานอะไรแบบนี้นะคะก็แอมฝากไว้นะคะครีมรองพื้นของฝรั่งเศสนะคะก็ถึงเราจะดูร้ายๆแต่เราก็แต่งหน้าให้ใสๆได้นะคะ ด้วยครีมรองพื้น แบบนี้ละค่ะก็ขอบคุณนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ